ครับก็กราบสวัสดี ทุกท่านนะครับแฟนคลับ ที่คอยติดตามอยู่เรื่องเพชรนะครับ ตอนนี้ก็ ติดต่อไป ทาง แนะนำสมาชิกบางท่านนะฮะไปติดต่อซื้อขายกันที่สีลมนะครับเป็นตลาดสื่อกลางค้าขายเพชรนะครับเพชรดิบนี่แหละครับ ก็หลายท่านนะครับถ้าดูแล้วตรวจสอบเบื้องต้นแล้วมีอุปกรณ์แล้วเบื้องต้นจนมั่นใจแล้วนะครับดูจนชำนาญแล้วนะครับให้ตรวจที่3ขีดนะครับนะเริ่มไฟที่3ขีดก่อนเลยนะครับ นะฮะ หรือใช้ไฟ2ก็ได้นะครับนะฮะแต่มาตรฐานโดย3ขีดนะครับ นะใช้ไฟ2ขึ้นมาทะลุเลยขึ้นมาเกินนี้นะครับเกินระดับนี้แล้วครับ เนี่ยเกินถ้าขึ้นมา2ระดับนี้นะครับ นะ หรือว่าขึ้นมาอีก ระดับนี้นะครับนะหรือขึ้นมาทะลุเลยนะครับ ก็ได้ความมั่นใจเลยนะครับว่าเป็นเพชรนะครับแต่เพชรดิบนะครับถ้ายังไม่เจียก็จะขึ้นอยู่ที่9นะครับมาตรฐานก็อยู่ที่9นะครับ ถ้าเอาไปเจียแล้วก็จะขึ้นทะลุเลยปี๊ดเลยนะครับนะ ถ้าไม่เชื่อลองไปตัดไปเจียดูได้นะครับ ว่าจะขึ้นจริงหรือเปล่าครับ แต่พื้นฐานใช้ step 9นะครับไอ้ step 3ขีดขออภัยนะครับ3ขีดเท่านั้นนะถ้าใช้3ขีดขึ้นมา9โอเคนะครับแต่ใช้3ขีดแล้วขึ้นมา8นะครับ ให้ตีเป็น cross ไปเลยนะครับเพราะมันจะขึ้นไม่สุดขนาดนั้นนะครับลองจี้ดูทุกมุมแต่ละมุมให้ดีนะครับนะจะมีส่วนที่ ไฟวิ่งเข้าไปนะครับเป็นอันนี้เครื่องนี้นะครับจะเป็นวัสดุที่ง่ายถูกประหยัดนะครับนะ ถูกประหยัดนะครับ ถามว่าตรวจเพชรได้จริงไหมตรวจได้จริงนะครับถ้าสำหรับเพชรที่เจียแล้วเนี่ยตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะฮะใส่ถ่านไปแล้วตรวจขึ้นมาเลยนะครับ เกินนะครับค่าเกินเลยเกิน8เกิน9แน่นอนครับ เกินเลยนะขึ้นสถานะ diamond ครับถ้าขึ้นตรง8นะครับ เห็นเลข8ไหมครับมันจะขึ้นว่า DAI นะครับเนี่ย DIA พูดผิดครับ DIA เนี่ยก็ขึ้นคือสถานะ diamond แล้วนะครับนะฮะไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับแล้วก็ไปเจียเลยนะครับนะแต่ต้องดูบางก้อนนะครับบางก้อนนี่มันขุ่นนะขุ่นเหมือนหินนะครับคือเราต้องแยกแยะระหว่างหินกับเพชรให้ดีนะครับ ขุ่นก็มีบางทีก็เป็นหินนะครับเป็นหินแล้วเป็นแร่เหล็กก็มีตรวจกดปุ๊บเนี่ยครับ ลักษณะ ยกตัวอย่างอย่างเงี้ยกดเข้าไปปุ๊บขึ้นสูงสุดเลย แต่เนื้อเขาจริงๆก็คือเนื้อหินนะครับแล้วบางทีบางคนก็เข้าใจผิดว่า หินประสานลักษณะหินประสานที่จะคล้ายเพชรนะครับมีเป็นเขี้ยวเป็นฟันเลยเรียงเป็น คือเขาจะวิ่งตาม ซอกหินซอกหินก็คือซอกที่มันแตกหินที่มันแตกจะเป็นแร่น้ำผ่านไหลไปพอใช้เวลาหลายพันปีหลายแสนปีเขาก็จะเกิดเป็นผลึกขึ้นมาเป็นผลึกใสเหมือนหินปูนสักอย่างหนึ่งนะครับนะผมก็ไม่รู้ว่าจะเกิดมาจากสาเหตุอะไรถามว่าเป็นที่นิยมไหมนะครับผมก็ยังไม่ทราบเหมือนกันว่าเป็นที่นิยม จนมีราคามากถึงมากน้อยเท่าไหร่นะครับแต่หินชนิดนี้นะครับ หินประสานเนี่ยช่วยถนอมนะครับ ดวงตา ทำให้ดวงตาเราเนี่ยมอง แล้วโพลงใสนะฮะแบบช่วยบำบัดสายตาได้นะครับเก็บมาอยู่ที่ห้องได้ให้พลังงานชีวิตนะครับให้พลังงานชีวิตด้วย ก่อนอื่นก่อนจะเก็บมาล้างหินทุกชนิดนะครับให้ทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับอาจจะมีเชื้อโรคสิ่งปฏิกูลติดตามมานะครับหรือว่าเราล้างไม่เรียบร้อยล้างมือไม่เรียบร้อยอาจจะมีเชื้อโรคตามมานะครับเราต้องฆ่าเชื้อโรคให้เรียบร้อยนะครับ ใช้น้ำยาล้างฆ่ากัดให้เรียบร้อยนะครับ เพื่อความปลอดภัยนั่นเองสิ่งที่ตามมานะครับนะ ส่วนอื่นก็ผมก็ไม่เป็นห่วงเท่าไหร่นะฮะเพราะว่าหินนี่ช่วย ช่วยเรื่องสุขภาพนะได้เยอะนะครับหินบางก้อนนะฮะเอามาบดเอามาถลุงนะครับทำเป็นยาทำเป็นส่วนผสมของยาส่วนผสมของเคมีส่วนผสมของนิวเคลียร์ส่วนผสมของจรวด missile อะไรก็แล้วแต่นะครับ ใช้ได้หมดเลยนะครับบางก้อนนะครับสามารถใช้ทำเป็นวัสดุนะครับที่คงทนเกี่ยวกับโครงสร้างได้เลยนะครับบางก้อนนะครับบางชนิดนี่มีราคาแพงหายากนะครับเพราะอะไรหายากเพราะการสังเกตเพราะการเกิดยากมากนะครับมียากมากบางชนิด6หลัก7หลักก็มีนะครับบางก้อนเม็ดเล็กๆก็มีนะครับอย่างเช่นหยกดำอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ทางนี้ก็เราก็ได้ดูภาพที่ผมขึ้นมาเรื่อยๆก็คือ ภาพของพี่ชายคนหนึ่งชื่อคิงนะครับนะก็เคยก็มีเพชรอยู่นะ <laughs> นี่มีจุดไฟด้วยนะครับตอนหลังนี้ก็จะมีใช้ไฟเนี่ยลงเตาแก๊สไว้ในเตาแก๊สเลยครับแตกระเบิดไหมครับไม่แตกครับอยู่อย่างนั้นเลยนะครับเป็นเวลา หลายนาทีเลยนะครับ <laughs> อันนี้ก็นั่งดูของแกแล้วผมก็อธิบายไปเรื่อยๆช่วงที่ผมอธิบายก็คือ ในการถามนะครับก็คือเกี่ยวกับปัญหานี่แหละ ปัญหาเรื่องการตอบนะการส่งนะครับ ก็ผมตอนนี้ผมเปลี่ยนใหม่นะครับในการส่งมาที่อยู่ของผมก็คือส่ง ทางเซเว่นนะครับสาขาเซเว่นนะครับนะหรือว่าส่งมาที่บ้านผมเนี่ยแหละครับแต่ผมเวลาผมจะส่งกลับคือผมจะส่งไปทางเซเว่นนะครับเพื่อประหยัดในการ ส่งแล้วส่งเร็วนะครับแล้วเซเว่นนี่สามารถดูแลของเราได้ดีนะครับไม่บุบไม่บุบสลายนะครับ พูดถึงว่าคุณภาพในการส่งนะครับกล่องพัสดุนี่ดีเยี่ยมเลยนะครับ ไปสภาพไหนก็คืนสภาพนั้น ดีมากผมชอบนะครับแล้วก็ อย่างที่พี่เขาเจียนเขาผมก็ให้แนะนำให้พี่เขาครับ ไปเก็บไปรวบรวมมานะครับนะก่อนที่จะแบบว่ายังไงอ่ะ ก่อนที่คนจะรู้เยอะพอรู้เยอะแล้วก็ไม่มีโอกาสเก็บเลย <laughs> นะอย่างใครเจอก่อนก็รีบไปเก็บมาก่อนนะเก็บมาเยอะๆเก็บมาสะสมไว้นะครับแล้วเอาไปจำหน่ายนะครับไปจำหน่ายหรือออกใบเซอร์ก็ได้นะครับแต่ที่จำหน่ายก็คือสีลมนะครับที่สีลมนะครับ เส้นทางอยู่ที่ปากนะครับเราไปถามดูได้นะครับอันนี้ผมก็เลยลองกำลังจะขอสำหรับผู้ที่เคยไปสีลมมาแล้วนะครับช่องทางการซื้อขายนะครับถ้าใครรู้จักนะก็ลงเบอร์ไว้ได้นะครับลงเบอร์หรือติดต่อไว้ให้ได้นะครับนะ ก็ขอบคุณไว้ล่วงหน้านะครับถ้ามีโอกาสนะครับ ถามว่าผมเรียกร้อง <laughs> อะไรไหมผมไม่เรียกร้องนะครับนะเป็นการดูให้เฉยๆดูต้นทางนะครับ ส่วน การสนับสนุนก็คือช่วยแชร์ช่วยแชร์ช่วย Subscribe กดติดตามผมก็ดีใจนะครับเป็นกำลังใจให้เพราะผมก็คิดว่าผมทำ เรื่องแมวตาเพชรเรื่องอะไรก็คงจะมีสิ่งดีๆ เกิดขึ้นกับชีวิตผมนะครับนะฮะจากการสัมผัสถึงเราไม่ได้เป็นเจ้าของเราก็ได้เป็นสื่อกลางให้ทำให้คนรู้จักว่าเพชรตาแมวเนี่ยเกิดมาทำยังเกิดมาด้วยอะไร สาเหตุอะไรถึงเกิดเพชรตาแมวขึ้นมานะครับแล้ว พอมีเพชรตาแมวแล้วจะมีโชคมีลาภได้อย่างไงนะครับ เพชรตาแมวมีลักษณะครึ่งแบนจริงอย่างที่ผมพูดไหมนะครับนะฮะแล้วสวยเหมือนแก้วจริงไหมทำไมถึงเป็นอัญมณีที่หายากนะครับสำหรับแมวที่ตาใสๆนะจะสวยมากครับสวยมากครับที่คลิปที่4ที่ผมให้ดูนะครับ จะแบบ สมชื่อเลยครับเพชรตาแมวคือ สีสวยมากเหมือนเพชรจริงๆนะเหมือนเพชรนะฮะแล้วก็ส่วนเม็ดสีอื่นก็สวยงามไม่แพ้กันนะครับอานุภาพพุทธคุณก็ ให้แตกต่าง กันไปนะครับตามเจ้าของแล้วกันนะครับนะฮะก็ถือว่าไม่ลำบากนะครับไม่ลำบากชีวิตไม่ลำบากชีวิตนี้มีสุขแน่นอนเพียงแต่เขาจะพบเจอเจ้าของที่แท้จริงถ้าเกิดเขาเจอเจ้าของที่แท้จริงถูกใจเจ้าสายบุญจริงๆนะครับรับรองครับชีวิตนี้ขึ้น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 เลยนะครับ ก่อนจะจากเขาไปเขาก็จะให้โชคทราบ <laughs> พูดอีกอะ โชคนะโชคลาภก้อนเงินทองมหาศาลไว้ให้เรานะครับเราจะใช้แทบไม่หมดเลยนะครับ ถ้าเรารู้จักกินรู้จักใช้นะครับนะไม่สิ้นเปลืองโดยใช้เงินอย่างไม่ประมาทในชีวิตนะครับใช้เท่าไหร่ก็ไม่หมดหรอกนะครับนะฮะเงินต่อเงินได้มาเรื่อยๆนะครับ นี่ขนาดพี่เขาเนี่ยต่อไปในอนาคตพี่เขาจะรวยเป็นมหาศาลนะครับเหมือนมีเจ้าเหมือน <laughs> เจ้าของปั๊มน้ำมันนะ <laughs> นะฮะ เขาว่าทองนี่ว่าแพงแล้วนะเจอเพชรเข้าไปนี่แพงกว่าทองอีกนะฮะ ว่าเพชรแพงแล้วนะเจอหยกบางเม็ดนี่ก็แพงกว่าทองอีกนะครับมันเป็นความหายากแล้วก็เป็นการตั้งราคาของประเทศนั้นประเทศนั้นนะแต่ละประเทศที่เขานิยมนะครับอย่างเพชรบ้านเราเนี่ยครับ ก็ยังมีตั้งราคามีเพชรสีดำนะเพชรสีฟ้าสีอะไรก็มีอีกหลากหลายราคานะครับตอนนี้ก็ยังเป็นเพชรที่เป็นสีขาวอยู่นะครับที่เป็นนิยมทั่วไป standard ทั่วไปแต่งงานต้องใช้เพชรทีนี้เป็นเพชรแฟนซีขึ้นมาเพชรสีขึ้นมาแล้วครับ เพชรแฟนซีนี่ก็จะมีหลากหลายแต่บ้านเรายังไม่เจอเท่าไหร่นะครับแล้วก็ยังไม่มีความรู้ผมเองก็ยังไม่เคยสัมผัสนะครับเพชรแฟนซีเพชรดิบแฟนซีแบบนั้นมาก่อนนะครับคือยังไม่รู้เรื่องยังต้องไปศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมนะครับเพื่อเอามาเล่าสู่กันฟังนะครับให้มีความรู้ความเข้าใจแล้วก็ได้เห็นของจริงเห็นของจริงเนี่ยเป็นเรื่องที่ง่ายนะครับถ้าเราไปเห็นของปลอมขึ้นมาแล้วมันจะทำให้เราหลอกตานะครับทำให้เรา เชื่อถือไม่ได้กับข่าวสารที่การพบมา การเห็นของจริงมันทำให้เราแยกแยะได้ว่าอันไหนของจริงอันไหนของปลอมนะครับวิธีสังเกตวิธีดูนะครับ แม้แต่ถ้าเราได้สัมผัสบ่อยๆนี่หลับตาจับก็ยังรู้นะครับว่าอันไหนเพชรอันไหนไม่เพชรนะครับถ้าเพชรมันจะมีความเรียบนะครับแล้วก็ความหยักอยู่ข้างหลังนะครับหน้าของเพชรก็จะมีไม่มากนะครับจะมีสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมนะครับ นะมีความคมนะครับเหมือนบาดมือแต่ว่าไม่บาดมือจับลื่นนะครับจะมีความลื่นอย่างเพชรบางเพชรเนี่ยครับแช่น้ำกรดมากๆก็ จะรู้สึกสักๆหน่อยนะครับ คือน้ำกรดก็ไม่ได้สามารถเข้าไปข้างในได้หรอกครับนะเพราะเพชรนี่ตัน นะตันจะเข้าไปได้แค่เฉพาะรอยแตกรอยที่มีรอยร้าวเฉยๆเท่านั้นนะครับแต่ส่วนที่ตันมันก็จะเข้าไปไม่ได้นะครับนะ จับสัมผัสบ่อยๆเจอบ่อยๆถ้าใครมีอยู่แล้วนะครับสัมผัสสังเกตเรื่อยๆว่าเวลาเม็ดกลมดูยังไงนะครับใครดูลองย้อนดูนะครับเม็ดกลมดูยังไงผิวของ เพชรเม็ดกลมนะครับแล้วผิวเม็ดที่เจอจากทะเลนะครับเดี๋ยวผมจะเอาให้ดูนะครับเม็ดกลมจากทะเลต้องขอไว้เป็นคลิปหน้านะครับเพราะว่าเผอิญผมดันลบไป <laughs> รีบจัดนะกดแล้วข้อมูลมันเต็มนะทำคลิปแล้วมันเต็ม นะครับก่อนจากกันไปนะครับก็ได้ดูภาพของพี่เขาแล้วนะครับก็รู้สึกว่าโอ้โหเยอะเยอะเหลือเกินนะครับเยอะแต่ว่าเยอะก็ยังเยอะไม่มากถามว่าพอเพียงพอไหมแต่ความต้องการไม่เพียงพอครับไม่เพียงพอ <laughs> นะครับขอบคุณครับบ๊ายบายนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ